ใช้คำว่าเหนื่อยใจนะครับพี่น้องกับคนบางคน หรือคนบางจำพวก เป็นหยังจั่งใช้คำแนวนี้บ่ครับ มื้อวานมื้อคืนนี้เนาะ ก็ไปเบิ่งในคลิปช่องหนึ่งนะครับ แต่ที่จริงเพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นก็ถ่ายอยู่หลายช่องอยู่ดอก แต่ผมไปเบิ่งในคลิปช่องหนึ่ง เด็กน้อยอายุ 15 ปีกว่าๆ ยืนร้องไห้อยู่ในเต็นท์หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เด็กน้อยคนนี้เป็นผู้ชายนะครับ ช่วงนี้ปิดเทอมเนาะ เพิ่นก็มาทำงานนั่นล่ะ มาหารายได้ไปใช้จ่าย หาด้วยลำแข้งของตัวเองนั่นแหละนะครับ ซ่อยครอบครัว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ผมได้เบิ่งคลิปที่เพิ่นเล่นกันหยอกกันนั่นแหละครับ เด็กน้อยคนนี้ก็คือน้องยูโร เป็นหลานของพ่อยุทธ ถ้าผมเว้าแค่นี้นะครับ คนที่เคยเบิ่งคลิปเมื่อคืนนี้ก็สิรู้ หรือก่อนหน้านี้ที่เพิ่นหยอกกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็สิรู้ว่าผมหมายความว่าหยัง มีคนไปคอมเมนต์นะครับนะ ว่าน้องยูโรนี่ว่า อันนี้กับน้องอุ๋งอิ๋งคิด บ่แม่นคิดคือพี่คือน้อง คิดไปแนวอื่น เด็กน้อยนะครับ น้องยูโรก็อายุ 15 ปี น้องอุ๋งอิ๋งก็อายุเพิ่งจะ 17 ปี แล้วเขาหยอกกันเล่นกันก็ เว้าตามสายตาผมเห็นนะครับ ก็คือ เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ เอาเว้าง่ายๆ คือเด็กน้อยในโรงเรียนกันนี่แหละนะ เขาก็หยอกกันธรรมดา ก็บ่ถึงขนาดไอ้นี่ ก็แค่มีต่อยมีจับมือกันแหน่ธรรมดานะครับ แต่ก็ไปสะกิดความคิดของคนบางคน ที่เอาความคิดของเจ้าของเนี่ย ไอ้ความคิดที่เป็นอิหยังเขาเอิ้น ความคิดที่ เขาเอิ้นหยังเกาะ มันไม่ใช่ความคิดที่จะเอามาใส่กับเด็ก เด็กน้อยนะ คนที่เม้นนั่นเป็นคนที่ ผมบอกตรงๆ เลยนะครับ อาจจะหมกมุ่นในเรื่องตรงนี้มากเกินไปนะครับ เด็กน้อยเขาบ่ได้ฮู้เรื่องนะครับ เช้ามา ช่วงเช้าหลังจากเลิกวง เขาก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันขึ้นรถไปไผไปมัน ต่างคนต่างเดินทาง จะไปเจอกันอีกทีก็ช่วงนู่น ช่วงใกล้ๆ จะค่ำ เพราะว่าแต่ละคนก็เดินทางไปถึงแล้วแม่นบ่ล่ะ ก็เพื่อเจอกันแค่นั้นแหละครับ แล้วก็มีเวลาอยู่ส่ำนั้น อาจจะครึ่งชั่วโมงหรือไม่ถึงชั่วโมง ก็เห็นหน้ากันก็ทักทายกันหยอกกันนิดๆ หน่อยๆ หลังจากนั้นก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปแต่งตัวเพื่อแต่ที่จะทำหน้าที่ของตัวเอง ก็มีอยู่ส่ำนั้นนะครับ แต่งตัวแล้วก็ต่างคนก็ต่างขึ้นทำหน้าที่ของเจ้าของ หลังจากลงจากเวทีแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับไปไผไปมันบัดนี้ต่างคนต่างแยกย้ายกันขึ้นรถของไผของมัน เป็นแบบนี้ทุกวันเขาบ่ได้ไปแบบไปลี้หยอกกันไป หลบอยู่มุมมืดไปหยอกกันแบบจั่งซั้นมันบ่แม่นเดะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสายตาผู้ใหญ่หมดแล้วก็ น้องยูโรนี่บ่แม่นคนแรกที่มีคนคิดเรื่องแนวนี้กับน้อง กับน้องอุ๋งอิ๋ง คนแรกเลยที่เจอ คนแรกเลยที่เจอนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นน้องฟิล์มก่อนหมู่เพราะว่าน้องฟิล์มนี่เข้ามาแรกๆในแก๊งปลาลูกคอก หลังแต่คนโดนหนักกว่าหมู่ก็คือน้องมานะ น้องมานะนี่ประเภทว่า จนจะเลิกเป็นศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย เพราะว่าหยังเพราะว่าโดนนี่ล่ะดราม่าลงอย่างหนัก แต่ของน้องยูโรเนี่ย เด็กน้อยเนาะเขาน้อยที่สุดอายุ15ปีคือถือว่าเด็กที่สุด ในวงเลยล่ะนะครับ เขาเล่นกันหยอกกันก็ปล่อยเด็กน้อยได้เถาะอย่าเสียนี่หลายอย่าเสียเอาความคิดของเจ้าของว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้จั่งซั้นจั่งซี้เอาความคิดของเจ้าของมาตัดสินคนอื่นจั่งซี้นะเจ้าของคิดไปหมดคิดไปเองเฮ็ดให้เด็กน้อยเขาต้องมีปมด้อยเฮ็ดให้เด็กน้อยเขาต้องมาคิดมากเฮ็ดให้เด็กน้อยเขาต้อง ท้อใจ เมื่อยใจในกับความคิดของคนบางคน นะครับ เมื่อยครับเจอคนลักษณะนี้นะครับแต่คนที่ดูแล้วเข้าใจเด็กก็คือเด็กนะตัวนั้นผมนับถือน้ำใจนับถือความคิดคือความคิดเป็นผู้ใหญ่ นะครับความคิดเป็นผู้ใหญ่บ่ได้คิดน้อยเล็กคิดน้อยหยังจั่งซี้ นะครับ เจอมาหมดครับ เด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เจอแทบทุกคน นะครับ ในประเด็นเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่จนเมื่อคืนนี่พี่มอดิงว่า อุ๋งอิ๋งมันจะไม่มีเพื่อนแล้วเขาจะไม่มีเพื่อนในวงแล้วผู้ใดก็บ่อยากเข้าใกล้ เพราะเข้าใกล้ยามใดก็โดนมีกระแสดราม่า นะครับล่าสุดเลยก็คือน้องยูโร รายล่าสุด ก่อนหน้านั้นก็มีไผมีฟิล์มมีมานะ มี เต้าหยือมี <laughs> เต้าหยือไอ้นัทสุรศักดิ์นะ แล้วก็ผู้ใดอีกไอ้แม้แต่พระเอกไอ้ ชื่อหยังก็ ลูกของอ้ายไหมไทยนะ น้องไดมอนด์ โดนหมดมีหมดทุกคนทั้งที่เขาเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ในวง นะ ผมว่าแล้วมันเด็กน้อยเล่นกันนี่ผมว่าแล้วแล้วก็เขาถ่ายคลิปให้เบิ่งก็เบิ่งด้วยความสนุกสนานดูด้วยความเพลิดเพลิน จรรโลงใจนะครับคลายเครียดคลายหัวไปนะครับ อย่าลืมถ้าสักวันหนึ่ง นะครับสักวันหนึ่ง เกิดกรณีหยังเกิดขึ้นมาสมมุติว่าพ่อโจบอกว่าห้ามทุกคนในนี้ ถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเลยหมู่เจ้าสิไห้นะครับ เจ้าสิบ่มีคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเบิ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือเขาน้องเฮ็ดหยังก็ตามประสาเด็กน้อย สักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งอาจจะครึ่งปี หรืออาจจะปีหนึ่งน้องก็สิเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ตัวนี้เขาก็สิเฮ็ดหยังเขาก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้น สิเฮ็ดหยังสิแสดงท่าทางอิหยังก็ ตัวนั้นก็ตามวัยอยู่แล้วนะ ตอนนี้เขาเป็นเด็กน้อยอยู่ก็ปล่อยเขาเถอะ แล้วเด็กน่ะเขาบ่มีเวลาเล่น เข้าใจบ่ครับ เขาไม่มีเวลาเล่น เขาปิดเทอมมา อย่างน้องยูโรปิดเทอมมาก็มาหาเงิน หาเงินด้วยตัวเอง บ่ได้ไปขอพ่อขอแม่ หาเงินด้วยความสามารถของตัวเอง บ่ได้ไปขอพ่อขอแม่ นี่ต้องยกย่องเขา ไม่ต้องเชิดชูหรอก ยกย่องว่าเด็กน้อยคนนี้มันเก่งนะ เด็กน้อยที่มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือเด็กอยู่วงไหนก็ช่าง ฮู้จักหาอยากหากินน่ะ ซอยพ่อซอยแม่ แบ่งเบาภาระของครอบครัว นี่ต้องยกย่องนะครับ ว่าเป็นคนฮู้ เป็นคนที่รู้จักทำมาหากิน บ่แม่นมาแบมือขอพ่อขอแม่ เนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งก็เช่นกันนะครับ น้องแทบบ่มีเวลาเล่นเลย ตั้งแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่จนเฒ่าจนปัจจุบันเนี่ย เด็กคนอื่นเขาเล่นตามวัยม่วนสวนเสเฮฮาไปนำหมู่นำพวก ไปเล่นเต้นหน้าฮ้าน ไปเที่ยวตามงานต่างๆ ขอเงินพ่อเงินแม่ แบมือขอเงินพ่อเงินแม่ ไปเที่ยวไปเล่น แต่น้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่นะครับ มีเวลาว่างเลิกเรียนมาก็ไปหาพุ้น เปิดหมวก ร้องเพลงนำตลาดนัด ร้องเพลงนำแหล่งชุมชนที่คนพลุกพล่าน พอสิได้เงิน 5 บาท 10 บาท 20 บาท 100 200 300 มาให้แม่ เพื่อที่จะมาจุนเจือครอบครัว ตรงนี้มันน่ายกย่องมาก เด็กที่มีความคิดอย่างนี้น่ะ แต่อย่าเอาความคิดผู้ใหญ่ที่เป็นความคิดแบบไม่เป็นผู้ใหญ่น่ะนะ ความคิดคือจั่งเด็กน้อยอมมือนี่นะ เอาผมเว้าตรงๆ โลดเด้นะครับ ความคิดแบบนี้น่ะ ถ้าเว้าภาษาไอ้อิหยังเกาะ เว้าภาษาพ่อขุนรามเลียดากเด็กน้อยดีกว่านะครับ อิหยังก็ผิดเบิดน่ะนะ เด็กน้อยเล่นกัน เขาหยอกกัน เขาแตะมือกันก็ผิด <laughs> โอ้ย ดูให้มันมีความสุข ชีวิตจะได้ หน้าตาสิได้สดชื่นแจ่มใส จิตใจจะได้ผ่องใส บ่แม่นเบิ่งอิหยังก็เป็นผิดไปหมด บ่แม่นเบิ่งคลิปนี้ก็ อู้ จ้องแล้ว ผู้ใดสิมาต่อยลูกสาวข้อย ผู้ใดสิมาต่อยอันนี้ มันบ่แม่นปานนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะ แล้ววงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่แม่นมีอยู่คนสองคนที่ไหน มี 400-500 คนนะ นอกจากนั้นแล้ว ไสสิ FC แฟนคลับที่เพิ่น หรือเจ้าพงเจ้าภาพที่เพิ่นเข้าไปหลังเวทีเพื่อที่ไปขอถ่ายรูป เยอะแยะไปหมดเลย มันไม่มีเวลาไปหยังทำสิ่งคิดสิ่งไม่ดีหรอก เด็กน้อยเขามีความคิด อย่างดีเลยรู้จักทำมาหากิน นะรู้จักทำมาหากินเขามีเวลานิดหน่อยเจอกันมื้อละครึ่งชั่วโมงมื้อละ10นาที20นาทีเขาอยาก เห็นกันเขาดีใจเขาก็หยอกกันแตะมือกันแค่นั้นเอง แลบลิ้นปิ้นตาใส่กันก็เด็กน้อยเนาะสิเอาหยังมากมายกับชีวิต เอ้ยเว้าแล้วขึ้นเลย นะ อิจฉาบ่ฮักแนวใดฮักก็ต้องเบิ่งในแบบ แง่ของเด็กเด็กน้อยเขาหยอกกันก็ต้องเบิ่งแนวนั้นบ่แม่นว่า ฮักแบบ เอ้ยไม่ลืมหูลืมตาฮักจนแยกแยะบ่ออกว่าอันนี้มันฮักหรือมัน เป็นเจ้าจี้เจ้าการเกินไปอะกับชีวิตของคน คนหนึ่ง นะครับ อย่าลืมว่าสักวันหนึ่งอาจจะมีสักวันหนึ่งเนี่ยเพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิป บ่ให้ถ่ายสตอรี่แต่ละวันแต่ละกิริยาการ เจ้าสิลงแดงบ่ได้บัดนี้บ่ได้เบิ่งคลิป นะครับเพราะหยังเบิ่งเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งก็เบิ่งไปเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขามีการประชุมกันอยู่แล้วว่าอะไรที่ไม่เหมาะสมหรือมันน่าเกลียดเกินไป ก็ต้องพิจารณาก่อนที่จะลงเขาต้องคุยกันอยู่แล้วเขามีการคุยกันอยู่แล้วในเรื่องตรงนี้เขามีการประชุมกันอยู่แล้ว นะบางทีอาจจะนอนตื่นมาหัวกระเซาะกระเซิงผมกระเซาะกระเซิง อย่าถ่ายเด้อหรือถ้าเจ้าถ่ายแล้วเจ้าลืมคาวเจ้าถ่ายแล้วเจ้าลืมคาวเจ้าก็อย่าเอาลง แค่นั้นแหละ นะครับอย่างก่อนหน้านี้ที่ไปหยังก็เพชรบูรณ์ นะครับที่เกิดกรณีอิหยังเกิดขึ้นนั่น นะครับ นะต้นนั้นก็ มันก็สมควรแหละเพราะว่าเจ้าบ่ได้พิจารณาก่อน <coughs> เจ้าก็ไปลงเลยนะครับแล้วก็ทัวร์ก็ดันไปลงบอสโจบอสโจบ่รู้เรื่องหยังเลย นะครับก็อย่างนี้แหละครับพี่น้องเบิ่งให้มันมีความสุขเบิ่งให้มัน ผ่อนคลาย นะอย่าไปอันนี้เลยมากมายอย่าไปเจ้ากี้เจ้าการกับชีวิตเขามากเลยเพราะว่าหยังเพราะว่าคนเมืองคนดูแลเพิ่นก็มีอยู่แล้วนะครับจน ทุกคนในวงจนบอกว่า น้องอุ๋งอิ๋งน่ะจะบ่มีเพื่อนแล้วจะบ่มีผู้ใดคบแล้วมันบ่ใช่ว่าคบในที่นี้หมายถึงว่าคบในเรื่องบ่ดี คบในเรื่องเพื่อนฝูงกันนี่แหละเพราะว่าหยังผู้ใดเข้าใกล้ก็มีแต่เรื่องมาดราม่ามีแต่เรื่องปวดหัวมีใครบ้างไหมน้องอุ๋งอิ๋งน่ะเพิ่นอยากมีหมู่มีพวกเพิ่นอยาก มีเพื่อนมีฝูง อย่าไปกดดันเด็กมากเลยนะคนเฮาเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราต้องอยู่ในใช้ความคิดของผู้ใหญ่ ให้มันมี ประโยชน์มากกว่านี้ไม่ใช่ว่าเอาความคิด อะไรก็ไม่รู้ นะมาคิดเองเออเองแล้วก็ไปคอมเมนต์ด่าเด็กเขาอย่างนี้ นะครับฝากไว้คิดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิเฮ็ดแนวนั้นก็ ลดได้ก็ลดเด้อชีวิตจะได้มีความสุขจะได้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายเนาะดูให้มีความสุขดูเพื่อผ่อนคลายเพิ่นเฮ็ดสตอรี่ให้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดถ่ายชีวิตให้เบิ่งก็เบิ่งไปครับเบิ่งแล้วก็สิ่งไหนที่มันเกินเลยหมายถึงว่าเกินแบบไม่ดีไม่งามอาจจะมีคนทำต้นนั้นทำนี้ได้นี่มันอยู่ใน การควบคุม การจัดการของผู้หลักผู้ใหญ่ในวงอยู่แล้วบ่มีผู้ใดกล้าเฮ็ดหยังสิ่งบ่ดีอยู่แล้วพ่อโจเพิ่นก็ยังบอกว่า ในวงสาวน้อยห้ามมีเรื่องชู้สาวนะเพิ่นก็ยังบอกอยู่นะครับ ขอบคุณครับที่มารับชมคลิปของบ่าวชล สวัสดีครับ